เอาไปไหนแล้ววะ กลับแล้วเหรอ
ใคร
ใช่ไหม
ใครนะ บอสโตนะ
พ่อเหรอ พ่อไป ถ่ายคลิปอยู่หลังครัวพ่อหมอดครับ
จ้ารอลูกสาววันนี้ ไม่อยากรู้ว่าเขาจับฉลากไปแล้วเหรอ
เออยัง เขายังไม่จับฉลากไม่ใช่เหรอ
จับแล้ว
ตอนไหน
จับที่หน้าเวทีมาหันเอง
ทำไมไม่
อ๋อเขาตื่นสิ อ๋อเขาตื่นสิ
เดี๋ยวพี่ถามเลย
ไม่นอนเลยเพิ่งกลับมา
เอายิงลอกยิงจับแล้วก็ลอกเพลง
อุ๋งอิงร้องแล้วเหรอ
โอ้ยสมผมแม่ เรียกแม่ใช่ไหม
2,000 กว่าบาท
แม่นม
2,000 กว่าบาท 2,000 กว่า
จริงเหรอ
แม่นมแม่
ถ้าได้อย่างนี้ทุกคนทุกครั้งก็
แบบนี้ทุกวัน
ไม่น้องไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว น้องทุกวันอยู่แล้วแต่ว่า หลายๆคนค่ะ
เอา
คุณไหม
เนี่ย แมวของไผ่มา เจนนี่มามีเด้ อันนี้ของไง อันนี้ของไผ่ ของไผ่ เข้าใจแล้วมันนี่เกิดการนี่มันหลวมมันเลยอันนี้เอา อะไรมาเอาที่ตรงนี้อ่ะ มันใส่เกือบสีดำ ก็ไม่หนีแม่เราก็ไปปลูกไฟเราก็มานั่งเรียนมาไล่เราก็กลับไป เพราะนั่นเนี่ยไปใส่อยู่
เมื่อเกือบฉันบอก
ไปเกิดกันว่ากันนะบางดาวเที่ยวมันชนเข้าโอ๊ย
มันคืออะไรสีเขียวตรงนั้น
โรคไห้พี่น้องโรคไห้ไปนะ
อ๋อพี่บี
เนี่ย ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย
ได้แบบคุ้มค่า
ฮะ
ใช้แบบคุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มราคา
ใจจนมันล่าออก
ลาออกก็ไม่ยอมยังไม่ยอมให้ล ลาออกค่ะดามไว้ ดามไว้มัดไว้
จนมันล่าออกจนมันบอกว่ายอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว
อย่ามัดฉันไปเถอะมันบอก
ไม่มัน คู่ก่อนเขาขาดอย่างนี้ไงขาดข้างนี้ด้วย มันขาดข้างนี้ด้วยคู่ก่อนอ่ะ
มันจะขาดทางเดียวนี่ละ
ใช่
เพราะว่าเขายางลงข้างนี่
แม่ตีนกินเกิบ <coughs> ตีนมันกินเกิบไหม มันกินตรงสายมันเนี่ย พี่น้องเอ้ยถกปะถกเสื้อเกิดให้ไหมเนี่ย ฟ้าตีนเก็บเสียได้
อย่ามาเว้าเขาซื้อให้แม่เจ้ากับว่าใจเจ้าก็สิทำลายมันอยู่สิล่ะคอยพูดอยู่ คือบอกแล้ว
เอาเกือบเดี๋ยว ใส่รองเท้าพ่อก็ได้ใส่รองเท้าพ่อดิไป นี่ใส่รองเท้าพ่อไปก่อน นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ต้องการ
งามก็พี่จีกันแล้วกัน
เอาน้องกันไป เนี่ยมันหนู เอาใส่ว่าใส่บกระจกนั้นมาเนี่ย มันไม่มีที่ไว้ไงแกเอาไอ้นั่นไว้อ่ะ แกเอาไอ้นั่นไว้ก็เลยไม่ได้ไว้
ไม่ได้กินไหม ของเขา
ลูกเคสเองกับมือ ข้างหน้าข้างหน้าลูกข้างหน้า ข้างหน้าไหมข้างหน้าไหม
Oh my god. Oh my god, no, impossible.
เอางามบอ ไอ้วันงามบอส่งนี่
Oh no. Oh my god. Yes.
ไปเลยจ้า
ครับเตง
คือมาลำบอ
เดี๋ยวครับ
คือมาลำกันบอ
จับบัตรคิวหรือยังครับ
คือมาลำกันบอ
จะคุยกับดาราจับบัตรคิวหรือยัง
แล้วแต่
ยังไปช่อง6นะครับ แล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ
กดบัตรคิว
unfollow ออกเลยค่ะดาราไม่ยอมเอา FC ค่ะ
FC เขาก็จับบัตรคิว
อ๋อบอกอุ้ยโอ้
เออ
sorry เดี๋ยว
ทรงผมไหม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นบอข้างหน้า
มีแกซีสะเกตจ้ะ
แล้วไปตรวจตั้งไปมัน นะ
ปลาล่างูเห่า
แล้วโอเคยังล่ะ ใส่หางก่อน ใส่ละตะกร้า
กะจังว่าองค์มาเอาให้ ย้อนคิดหลายนำแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นบนละเกิน เขินจนบิดลองมองยามน้องดอกส่องมา อยากมีบนกองแท้เด้เด้ลา ที่เตเฝ้าให้นางลง
อีหลายจะนั่งมออะไรเด้อนั่งไกลๆจังหน่อยว่ามันจะดื้อ
เออ เออ เออเออเออ
อย่าไปหนาหลายเดี๋ยวเขาสิดึง
โอกละลอยงอยงอง ให้นางลง และรำอาย
ถอดปลั๊กไฟเล่น
ให้หน่อย
เป็นอะไร
สุภบา
ได้เนาะ
เท่ารถปิดทอง
ทรงนี้คือผ่าน
มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดสิวดล พร้อมด้วยพระธิดาองค์หญิงรัตนพร เข้าเผาวง
พระธิดาองค์หญิงรัตนาพร เดี๋ยว สรุปว่าเป็นอย่างเมื่อกี้นี้
แล้วไปถอดปลั๊กไฟแล้วไฟมันสอดเรา ปลั๊กไฟอยู่หน้าฟ้าแม่
อันนี้บอกตรงเด้อ ขออนุญาต อ้างชื่อว่า เสียงวิหก เสียงวิหกโดนมาแล้วถอดปลั๊กไฟเสียแต่มันมาดูด แต่สาวน้อยบอกไว้นะคะไม่เหมือน ถ้าเขาเสียบไงให้อยู่อย่างนั้น